กินหน่อยก็บ่ได้
เออ
บ่กินก็บ่ได้อีกคือเขาอีก
มันเป็นจังซั่นติเบาหวาน
อุ้ยมึงนี่เฮียสัตว์ออกใครอยู่ได้บักสมใครเนี่ยอยู่
เออ เออบักสมซอยชีวิตตัวนี้
หน่วยใหญ่ปานนี้เขาเบิ่นบักสมหรอก
มีหยังคั่น
บักสม สมยังมันหน่วยใหญ่แต่ปอกกับปอกยากคัน
เออ
ผู้ใดเอามาให้ดน
ไปล่ะ
แม่เอามาให้เต
แม่มาให้
ให้ผู้เดียวเนาะผู้อื่นก็กินเป็นเงื่อนละ
ใครจะกินเป็นตัวเป็นลักแกกินของเขาอ่ะ
คันบ่รักมันจะได้กิน
กันว่าเนาะ
อากาศร้อนสีลมๆแน่จังหน่อยพี่น้องนะครับมา
ฮะ ฮ้อนคือสีลมๆโอ้ฮ้อน
แบบลมๆเสียงมีออกมา ออนทัวร์กรุงเทพคราวนี้ถือว่าลำบากมาก
ลำบากยังไง
สองวันแล้วฮะ
สองวัน
มองฉี่ก็บ่มีอาบน้ำก็บ่มีครับ ไว้เด้ออย่าเข้าไปกันบ่จำเป็นอย่าเข้าไปเป็นเด็ดขาด
เป็นหยังอ่ะ
มีแต่ฉี่มาล่ำกันแล้วกันเลยกัน กันบ่เข้าไปบ่จำเป็นจัก
นี่ปั๊มปุ่นนี่
อิหยัง
ปั๊มเพิ่นบ่ให้เข้าบ่
ปาดโทษสวยยางฮอดปั๊มฉี่ใส่สงวันแล้วไว้อะ
อักอยู่
เออพอดี
เป็นหยังอ่ะ
จังบ่วุ่นวาย
โอ้ยบอกไปทั่วที่พี่น้องเพิ่นก็เข้ามาเพิ่นกำลังซื้อบัตรเข้ามาอยู่
เตี้ย
แมน
บัตรเท่าไหร่ล่ะ
เท่าไหร่ครับบัตรเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบ
หน้าหน้างานร้อยแปดสิบบาท
คันขายบัตรละหกสิบคนหลายก็นี่ได้ว่าเสียจังเลย บ่ละก็สิเก็บสิมันมีที่ไปที่มา
มีหยัง
หนึ่ง
เออ
ค่าหมอลำ
อ่า
สองค่าน้ำสามค่าสถานที่เพิ่นก็เอา
อ่า เออค่าจิปาถะต่างๆ
บ่แม่นบ่ แม่นการจัดงานในกรุงเทพมีการย้ายตลอดบ่คืออยู่บ้านเฮา
เยอะแยะ เออ
อยู่บ้านเฮาบอกกับเจ้าอาวาสก็ได้ลงเดินบัตร เออ
<laughs> ก็ว่าดี
มื้ออื่นก็สิกลับขึ้นไปโคราชก็สิใช้เติมน้ำมันนี่คือเก่า
แมน
คันมาหน่อยป่านนี้นี่
เออ
ยัดได้อยู่นี่อยู่มื้ออื่นนั่นบ่มีเงินเติมน้ำมันเมื่อแล้ว เรียนอยู่นี่มันได้ค่าน้ำมันจังไปโคราชมื้ออื่น
ว้าวดีเนาะพี่น้องทางเลยครับสวัสดีด้วยครับเด้อแม่
นำ เอามีไรสดอีกทีมื้อนี่
มีไรสด
โอ้ยไล่ดูปานนี้รวยตายแล้วกูหาขวา
เอาอย่างเว้ยแต่ปานเงินตุกเสียอยู่
อิหยัง
เงินตัวปานเงินตุกเสียอยู่เพราะเป็นคอนเทนต์เงินเสียอีหลีเด้อแม่
ไม่ฉีไล่คักเนาะ
เอาไอ้ชีไล่บัน
เงินสองแสนแทนที่จะมาไว้น้ำข่อย
เอา
เอาไปวางไว้สันคนก็ลักตัว
ฉันเอาไปเอาพงศกร
กันนั้นเอาไปไว้ยังสันเขาลักเขามันจ้องตาเจ้าจ้องมันถือตาเขา
เออ
เขาเรียกลัก
เออ
ขันเจ้ามาไว้น้ำข่อยนะ
เป็นไง
เงินสองแสนกูส่งไปแม่กูซื้องัวเลี้ยงมันเป็นโตอยู่ เจ้าจะได้เงินสองแสนเจ้าขึ้นเจ้าบอกข่อยข่อยจะบอกแม่ข่อยขายงัวเอาเงินมาขึ้นเจ้า
โอ้
ที่หลังแกไปแบ่งสั้นมื้อนี้รับเงินให้แกไปพาดโอนของข่อยเลย
ที่
โอ้ยกูซื้องัวแม่กูเลี้ยงอยู่
พี่น้องบอกเขาบอกมันเธอบอกเธออยากตายวะ
ฮ้อนไม่เป็น ฮ้อนฮ้อน
บอกกับลูกไส้ด้วยนั่น
บัดดี
คือบอกกับเขาหน่อยเท
มันก็บ่เว้าเนาะเฮ้อ
เออ
ผมก็จักสิเว้าความใดนะครับโซออกมาของน้องสู้กันสองคนแน่ๆสิเว้าก็บ่ให้ผมเว้าก็ได้
แล้วสัตว์บ่ต้อง มักสม
เออเพื่อให้ไผถามก่อนเพื่อให้ไผ
ให้ไปครับ
ผมบ่
เดี๋ยวว่าลงไปแล้วไปให้ผู้อื่นอายคนเด้
เออได้อยู่
ถ้าเราคนว่าข่อยใส่สูทไปเกือบชีพ
เออ โอ้ยเริ่มสังเกตอีหลีอ่ะเอาเกิดอุ้ยคือเห็นจังสันเอา
ขอบคุณค่ะ
ใส่สูตรอย่างดีเป็นคือใส่เกือบชีพ
เจ้าเกือบสูตรอยู่ใส่มาใส่สัตว์ว่าหัวหน้าบ่ให้เงินซื้อจักเที่ย
โอ้
ครับดีไปหยังได้ใส่เกือบชีพ
บ้านเมี่ยงเขาซื้อเองเบิดถ้าฉันยังซื้อเองนั่นก็ซื้อเองน้องก็ซื้อเอง
เอากระมูจันมูเจ้าก็ซื้อได้แล้ว
เอามึงเงินมึงไปใส่เบิด เงินมึงไปใส่เบิด
ไปรอบไปซั่นตัว
เนี่ยไปน้ำบ่เป็นตับที่แตกจากกันจากยางเว้ย
อีหยัง คนยังข่อยอยู่เข้าใจบ่
เป็นยังไง
อยู่บ้านบ่มีเฮโลเล่นมาอยู่นี่มีเล่นซุมื้อเนาะ
เว้าไปเอาบักลาเว้าแนะนำตัวกับพี่น้องหลักพี่น้องทางหลัดกระบัง
ครับผมดลธนดลครับผม
พอแล้วพอแล้วเท่านั้นล่ะ
ครับ อุ้ยเนาะ
ต่อต่อต่อ
ครับผมดลธนดลสวัสดีพี่น้องครับผมด้านหน้าเวทีสุขุสุขคนครับ
อืม ขอบคุณหลายๆครับ
ค่าข้อได้ไหม
อย่าดึงอย่าดึง บ่มันถึงว่าสักว่าสักว่าหาเหล็กเสียบแตกไว้ยังไงครับ อืม
อย่าดึงแล้ว หนีแล้วแห่งหลายอยู่รถเล่าหัวตะออกมาใหม่ถ้าได้เบิดงวดอยู่รถมึง
อีหยัง เอาหมดเลยดิ
เบิดจังไหน
ข้อยก็ขายรถบ้านพวกเจ้านี่ไปใช้
ว้าย รถบ้านกูสองไอ้น่ะ
เออขอให้เจ้าเท่าไหร่เอา
จันหา
ปกติแล้วมันได้สองแสนเจ็ด
ที่
อืม
เงินส่วนสิ
ก้างรถฟอร์ด
ว่าดีคักซะบอกนึกว่านี่เสียหาเสียสิบเสียแสนพร้อม
มาจากลอยด้วยสัน
นะครับเอาฝากพี่น้องนะครับที่อยู่ภายรอบนอกครับเมื่อนี้เขามามวนมาซื้อน้ำกันครับบรรยากาศข้อมวลความซื่นจากหมอลำเสียงวิหกเต็มรุ่งแท้และกันแน่นอน
มื้อนี้ม่วนเต็มที่แน่นอนเพราะว่านกนกพงศกรมาอยู่เขาเต็มที่เลยมื้อนี้ครับ
อ่า ก่อนไปใส่
ก็ว่าเขาค่ายลูกเสือ
เอา ผู้ใดมานกพงศกรจะไปเขา
มันก็ว่าเขาค่ายลูกเสือนกพงศกรมาเขาค่ายลูกเสือ
ลูก
เนี่ย
ลูกนก
ลูกนกไปเขาค่ายลูกเสือ
แมน
โอ้กูว่ามันนกไปเองกูดีใจเหมือนห้าขวบ